เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับทีมในการลงหอคอยแห่งการฝึกฝนชั้นที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายไปแต่ละชั้นแล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับเขามีขายรหัสเกม เจ็ด บาปนะครับ รหัสก็มีปลาแสงบวกริมิรุนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปลาแสงโคลาโบริซิโร่ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับ อย่างเช่น ไอ ดี ดองเพชรนะครับ แบบ สามพันเก้าร้อย นะครับ ที่จะเอาไปเปิดดัตนรกก็ได้นะครับ หรือแบบ ไอ ดี อื่นๆก็เข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ในชั้นนี้นะครับจะเป็นชั้นที่ ยี่สิบแปด นะครับ ในชั้นที่ ยี่สิบแปด นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ทีมนี้หรือทีมอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อควรระวังนะครับ คือในชั้นนี้นะครับ ถ้าเราไม่ตีเนี่ยจะโดนลดเกรดถ้าไม่ตายนะครับ สอง turn นะ ก็เหมือนกับ passive skill ของดัตนรกเลยนะครับ หรือดัตไข่มุกนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้ตัวไม่ใช่ใช้ตัวดิ ใช้ skill rank up นะครับ อย่างเช่นพวกตัวโกเทอร์นะครับ โกเทอร์เขียว โกเทอร์แดงนะ ในการ rank up นะครับ มันจะเพิ่ม stat ให้บอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถใช้พวกตัว up rank card ได้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับว่าทีมไหนผ่านได้บ้างนะครับ ก็มีเยอะนะครับ แต่ว่าที่ผ่านง่ายๆเลยนะ ผมเห็นมีทีมนางฟ้านะครับ แล้วก็ทีมนี้ผมก็ลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็ผ่านนะ โอเค ไป เดี๋ยวผมเล่นทีมนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ทีมนี้นะผมก็จะสร้างโล่ของคิงไปก่อนนะครับ คิงนี่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ว่าอาเธอร์เขียวยังไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สร้างโล่ไปแล้วก็ตั้งท่านะครับ ตั้งท่าแล้วก็ตีไปเลยนะ อันนี้คือผมจะตีหมูไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราตีลูกน้องต่อตัวหนึ่งนะครับ มันจะติด debuff เขาไม่ให้เราต่อหนึ่งตัวนะครับ โดนมาอย่างละสองเลยนะ เพราะว่าเราตีโดนทั้งสองตัวเลยนะครับ ลูกน้องมันนะ แล้วก็บอสชั้นนี้นะครับ สามารถติด debuff ได้นะครับ ลูกน้องชั้นนี้ก็ตีลดเกรดทำให้ตายด้วยนะครับ ถ้าอยากให้แนะนำก็ damage เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวตั้งท่าด้วยนะครับ เผื่อเราจะรีบเร่งใช้ ulti นะครับ ใน turn ต่อไปนะครับ ผมก็จะ เร่งเกรด ulti เลยนะ ผมจะทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ตีเดี่ยวไปนะครับ เพื่อจะได้ไม่โดนลดเกรด ulti นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้การ์ดจะโดนลดเกรด ulti นะครับ ถ้าอาร์เธอร์ผมมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะ นี่จะแรงกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้มีนะ พอดีผมฟาร์มแต่บอสมานะครับ บอสนี่ บอส อ่า ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ ช่างมันแล้วกันนะครับ อันนี้ turn ต่อไปผมก็จะ ulti ไปเลยนะ ก็เริ่มตีแรงแล้ว อันนี้ผมก็ ulti ไปเลยนะครับ เห็นไหมถ้าเราไม่ตีอ่ะจะโดนติด debuff นะครับ ลดเกรด ulti นะ คิงผมโดนไปแล้วนะครับ ตีไปเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ผมทำอย่างนี้ดีกว่า ถ้าโดนลดเกรด ulti ก็ไม่เป็นไรนะครับ
今度こそ守ってみせる。
แบบว่าเอาโล่แข็งๆไว้ก่อนนะ ลืมไป แล้วก็ตีเดี่ยวไปนะครับ ค่อยๆตีไปเลยนะครับ บางตาอาจจะ ตายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่ตัว damage เราไม่ตายแล้วก็สามารถจบได้นะ หลังจากที่บอสทามิเอลนะครับ ลูกน้องมันตายหมดนะ มันก็เริ่มไม่โหดแล้วนะครับ สำหรับผมผมว่าบอสชั้นนี้มันโหดตรงที่ลูกน้องนะ เออผมลืมบอกไปนะครับ อันติของผมนี่เป็นอันติหกสองตัวเลยนะ สามตัวดินะครับ ตัวเฟสทั้งหมดคืออันติหกหมดเลยนะครับ ก็จะแรงกว่าปกตินะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ดีกว่า โอ้หายอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อย่างนี้ไปนะครับ เพื่อจะได้ไม่โดน ติดรถเกตนะครับ การ์ดตีเดี่ยวไม่มาเลยนะครับ ถ้าการ์ดตีเดี่ยวมาเนี่ย ผมว่าผมจบได้นะ โอเค การ์ดตีเดี่ยวของปามาอยู่นะ โอ้เกือบตายนะครับ ในเรื่องนี้ผมก็จะสร้างโล่ตีเดี่ยว แล้วก็ตีเดี่ยวไปนะครับ คือยัดยัดไปเลยนะ
これはどう？
แรงนะครับ จิ้มเดี่ยวของปลา ปึ๊บ เด้งเลือด การตีเดี่ยวมาอีกไหม โอเคมาอยู่นะครับ เพื่อนหน้าก็จะจบได้นะ
これが恩寵の力よ。これが恩寵の力よ。
ครับรัวๆเลยนะสำหรับทามิเอล อย่างนี้ก็ง่ายเลยนะ ถ้าบัฟรัวๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหลังๆมามันตีแรงนะ แต่ถ้าบัฟรัวๆอย่างนี้เราก็สามารถจบได้นะครับ โอเค จบแล้วนะครับ นี่ยัดไปตีเดียวไป
これはどう？
นี่นะครับจบแล้วนะ สำหรับชั้นที่ยี่สิบแปดนะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันได้นะ
仲間の。
ถ้าใครไม่มีตัวเหมือนผมนะครับ ก็ไปลองปรับใช้กันได้นะ ก็ไว้ไปเจอกันชั้นต่อไปกันเลยนะครับ เออ ผมลืมแนะนำอีกอย่างนะครับ ถ้าใช้ทีมนางฟ้านะ คือ ตัวแรกนะครับเป็นทามิเอล ตัวที่สองเป็นมาร์กาเร็ตนะครับ ตัวที่สามเป็นอลิสแสงนะครับ อลิซาเบธแสงนะ แล้วก็ตัวที่สี่เป็น ซาริเอลเขียวนะครับ เอามาตั้งท่านะ นั่นคือทีมนางฟ้านะครับ ถ้าใครคิดไม่ออกนะ โอเคครับ ก็ไปเจอกันชั้นต่อไปกันเลยครับผม มาต่อกันที่ชั้นที่ยี่สิบเก้ากันนะครับ ในชั้นนี้ครับ ผมจะแนะนำสองทีมนะครับ แล้วก็วิธีการตีคือชั้นนี้นะครับ ถ้าเราตีตัวใดตัวหนึ่งตายนะครับ อีกสองตัวที่เหลือจะเด้งเลือดนะครับ สำหรับ ฝั่งนั้นนะ สมมุติเราตีลูกน้องตัวหนึ่งตาย แล้วก็ มันจะเด้งเลือดตัวอื่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ บอสชั้นนี้เป็นบอสมาร์กาเร็ตนะ ถ้าเราตีติดคีบอสมาร์กาเร็ตนะครับ มันจะเพิ่ม stat สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่งตีติดคียิ่งเพิ่มไปเรื่อยนะครับ เพิ่มให้ลูกน้องด้วยนะ โอเคครับ ทีม ทีมที่ผมจะแนะนำก็มีสองทีมนะ เป็นทีมนี้ แล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเป็นทีมของดัตนรกนะครับ ทีมนั้นจะเป็นทีม one turn นะครับ แต่ว่าต้องมีตัวหน่อยนะครับ คือตัวแรกจะเป็นดัตนรกนะครับ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นตัวเหมือนผมเลยนะ ตัวนี้เลยนะครับ โกเทอร์เขียวนะครับ ตัวที่สามจะเป็นคิซินะนะครับ หรือน้องเบ็ดนะครับ ต้องมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ แล้วก็ sup จะเป็นพวกบันหรือเดดเพสก็ได้นะครับ อาหารก็กินโจมตีนะครับ อืม อันนี้ผมจะกินเป็นเพิ่มเลือดแล้วกันนะครับ โอเค ทีมนี้ผมก็เอามาโทน่ามาลบ debuff ด้วยนะครับ ลบ buff ฝั่งนั้นนะ ไม่ใช่ debuff นะครับ ลบ buff นะ เพราะว่า skill ตีเดี่ยวของมาโทน่ามันจะลบ buff นะครับ โอเคครับ ก็ไปชมกันได้เลยนะครับ เออ ผมลืมบอกนะครับ ชั้นนี้นะครับ ผมอัดคนละวันกับชั้นที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็วันนี้ก็ collabo มาแล้วนะครับ สำหรับเซิร์ฟ Japan นะ ก็เป็น collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ โอเคครับ ก็ไปดูกันได้เลยครับผม ไปกันเลย ในทีมนี้นะครับ ก็จะเน้นการ์ดตีเดี่ยวของดัตเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็การ์ดตีเดี่ยวของมาโทน่าด้วยนะครับ แล้วก็การ์ดอัพ rank การ์ดนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยคือการ์ดตีเดี่ยวของดัตนะครับ เพื่อจะทำให้ปิดบอส แล้วก็ปิดลูกน้องได้ง่ายๆนะครับ ว่า damage มันอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเราใช้ skill ตีหมู่ของดัตเนี่ย เผื่อบอสติดคีมันจะเพิ่ม stat นะครับ ก็เลยต้องเน้นการ์ดตีเดี่ยวของดัตขึ้นเยอะๆนะครับ ต้องมีดวงหน่อยนะ สำหรับชั้นนี้นะครับ ทีมอื่นก็ต้องใช้ดวงหน่อยนะ พี่อันนี้ อื้อหือ การ์ดสวยนะเนี่ย โอเค ผมว่าการ์ดขึ้นอย่างนี้ก็สวยอยู่ แต่ว่าผมอยากให้มันสลับสองอันนี้มากนะครับ <laughs> นี่ การ์ดตีเดี่ยวกับการ์ดตีหมู่นะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องได้เลื่อนการ์ดนะครับโอเค มาใน turn นี้ผมจะอัพไปนะครับ อัพไว้ก่อนนะครับ เราค่อยตีทีเดียวนะ โอเค โอ้ การ์ดดัด อื้อหือ การ์ดตีเดียวดัดขึ้นยับยับเลยนะครับ ผมว่าใน turn ต่อไปผมเก็บลูกน้องหมดแน่ผมว่า
やはりこの器は上物だ。
คือบอสมัน buff มาแล้วนะ แต่ผมว่า damage ผมถึงอะ แล้วก็ผมไปเปลี่ยนกินอาหารเป็นเพิ่มพลังโจมตีมานะครับผมก็รีมาเยอะแล้วนะ สำหรับชั้นนี้นะครับ โอเคมา ตีเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ ถึกแล้วนะครับ พอมี buff ของมาร์กาเร็ตนะ ตายแล้ว โอ้โหไม่ตายนิดเดียวนะครับ buff มีอีกแล้วนะครับ เฮ้ยผมว่าผมทำอย่างนี้แล้วก็ ที่จริงผมอยากได้การ์ดตีเดียวดัตขึ้นมากนะครับแต่ว่ามีแต่ตีหมู่ของดัตเลยนะเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับ เผื่อ damage ไม่ตายนะ อืมเลือด แสนหนึ่งเลยนะ โอเคผมทำอย่างนี้แล้วกันนะครับ อย่างนี้ไปเลยแล้วกันครับล้าง buff ไปก่อนนะเพราะว่ามันถึงนะครับมี buff ของมาร์กาเร็ตนะ นั่นไงผมว่าแล้ว ตอนนี้ก็ บางแล้วนะครับ ติดขีไม่เป็นไรนะ โอเคการ์ดทีเดียวการ์ดทีเดียว ขอการ์ดทีเดียวเยอะ โอ้โห มาโดน่าเราปิวไปแล้วนะ บอสตัวนี้คือ ulti ตัวไหนตายตัวนั้นแน่นอนนะครับมันแรงนะ โอเคไม่ buff นะ ถ้าการ์ดขึ้นสวยกว่านี้ผมว่าผมจบได้อันนี้คือการ์ดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่นะ โอเคการ์ด buff ไปนะครับแล้วก็อย่างนี้นะ ถ้าคำนวณ damage ไม่ผิดผมว่าน่าจะจบได้นะ โอเค น่าจะจบแล้วนะครับ ขั้นสามเลยนะ เฮ้ย ไป โอเค จบแล้วนะครับ สำหรับชั้นที่ ยี่สิบเก้า นะ อันนี้คือผมก็รีมาเยอะแล้วนะครับ ที่จริงผมมีอีกทีมหนึ่งที่ชนะเหมือนกันนะครับ เป็นทีมดัตนรกนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ
インベージョンアロー。消え失せやがれ。あんたにもう勝ち目はねえ。
ก็ไปเจอกันชั้นต่อไปกันนะครับ ชั้นที่ สามสิบ นะ มาต่อกันที่ชั้นที่ สามสิบ กันนะครับ ในชั้นนี้นะครับก็จะเป็นบอสซาริเอลเขียวนะครับ เงื่อนไขในการตีชั้นนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราตีลูกน้องตัวใดตัวหนึ่งตายนะครับ อีกตัวจะเพิ่ม stat นะครับ คูณสองเลยนะ ก็คือแบบว่าถึกมากๆ แล้วก็แรงมากๆเลยนะ ถ้าแนะนำเลยจะดีมากก็คือต้องตีหมูให้ตายนะครับ พร้อมกันเลยนะ จะดีมากนะครับ แล้วก็บอสชั้นนี้นะครับ ถ้ามันตั้งท่าเราสามารถตีเดี่ยวมันได้เลยนะครับ ก็เลยผมใช้เป็นทีมนี้นะ ก็จะเอาซาริเอลแดงนะครับ อันตียัดแล้วก็ตีเดี่ยวยัดไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถตีหมูนะครับ เพื่อลดเกจอันติลูกน้องได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูในเกมกันอีกทีนะครับ อาหารเนี่ยผมจะกินเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะครับ โอเคครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ เทิร์นแรกนะก็ฝั่งนั้นจะได้เปิดก่อนนะครับ อันนี้คือการ์ดสวยนะ
我らが恩寵をもって。はあ。
นี่นะครับ เวลาบอสมันตั้งท่าเราสามารถตีเดี่ยวมันได้นะครับ ในเทิร์นแรกผมจะตั้งท่าไปก่อน แล้วก็อัพแรงการ์ดไว้นะครับ เราสามารถตีหมู่เพื่อลดเกรดอันตีลูกน้องมันได้นะครับ เดี๋ยวเทิร์นหน้าเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะ แรงนะครับสำหรับ ชั้นนี้นะมันตีแรงนะ นี่มันได้อันตีมาแล้ว แต่เวลาเราไม่ต้องกลัวไปนะครับ เราสามารถ ตีเพื่อลดเกรดอันตีได้นะครับ ตีหมู่นะ นี่ก็เร่งเกรดอันตีไปนะครับ โอเค ตีหมู่ไปนะครับ เห็นไหมนะครับ มันลดเกรดอันตีนะ โอเค ได้ตีมาอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องทำอย่างนี้นะ แล้วก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ตั้งค่าไว้ก่อนนะ
や悪夢から覚めることはできない。
โอเค ลดเกณฑ์อันติไปนะครับ โอเค อันนี้ก็ลดเกรดอันติอีกนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ตีเดี่ยวเด้งเลือดไปนะครับ ดูเลือดนะ ทีนี้ก็รอบอสมันตั้งท่านะครับ เราก็จะ สามารถปิดบอสได้นะครับ โห บอสยังไม่ตั้งท่าเลยนะครับ โอ้ บอสไม่ตั้งท่าเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ค่อยๆไปนะ ไม่ ผมเก็บไว้ดีกว่านะครับ เผื่อการ์ดซาริเอลขึ้นนะ เอาไว้เก็บลูกน้องด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะตีไปนะ ตีไปแล้วก็ ตีไปอีกนะครับ ลดเกรดอันติยับๆนะ อันติผมจะยังไม่ใช้นะครับ เพราะว่า เผื่อเอาไว้ลดเกรดอันติบอสด้วยนะครับ ตอนนี้เกรดอันติบอสก็ยังไม่เยอะนะ เลยยังไม่ได้ใช้นะครับ บอสยังไม่ตั้งท่าเลยนะ โอเค ตั้งท่าแล้วนะครับ เธอหน้าผมก็จะปิดบอสนะ โอเคครับ ก็ ผมจะ อันติยัดไปเลยนะนี่ เราสามารถตีบอสได้แล้วนะครับ ผมตีเดียวไปก่อนนะ อันติ แล้วก็อันติ ลดเกรดอันติด้วยนะครับ ตีหมูไปนะ
吹き飛ばしてあげる。
อันนี้คือของผมเป็นอันติหกนะครับ มือไป เจ็ดแสนนะครับ ก็คือตายเลยนะ อันติต้องสูงหน่อยนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นทีมนี้นะ โอเค นี่ก็ลดเกรดอันติไปนะครับ การ์ดขึ้นสวยนะ แต่ผมว่ารู้สึกว่าจะ การ์ดตีหมูไม่ขึ้นนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้ แล้วก็ ถอดไปนะครับ ค่อยถอดไปนะ โอเค อย่างนี้ ถอดไปให้เลือด ใกล้ๆกันนะครับ เวลาสกิลหมูจะได้ตายพร้อมกันนะ ถ้าไม่ตายพร้อมกันก็คืองานหยาบเลยนะครับ โอ้โห การ์ดตีหมูไม่ขึ้นเลย อันนี้ก็คือจะ ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับ คือผมไม่รีบนะ จะ เคลียร์การ์ดไปก่อนนะครับ ค่อยๆลดเกรดตีไปด้วยนะ นี่นะครับ ลดเกรดไป ก่อนลดเกรดไปอีกนะครับ ลดยับยับ การ์ดตีหมูขึ้นหน่อย โอเค ขึ้นอยู่นะครับ ไปหนึ่งนะ เดี๋ยวจะตั้งท่าไปอีกนะครับ แล้วก็ ทำอย่างนี้นะครับ รอการ์ดตีหมูขึ้นอีกไปหนึ่งนะครับ ค่อยจบนะ ผมกลัว damage ไม่ถึงนะครับ ก็เลยจะค่อยๆต่อไปนะ โอเค อันนี้ก็คือชนะชัวร์แน่นอนนะครับ ตีหมูไม่ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวผมลองเอายัดเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าต้องตายเนี่ย นะครับ ตายแหละนะครับ ขอแค่อย่าตายตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะ คาถาปุ๊บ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 โอ้โหไม่ตายนะครับ damage ไม่ถึงนะผมว่าแล้ว การ์ดตีหมู่ก็ยังไม่ขึ้นอีกนะ ผมว่ายังไงก็ตายอะถ้าทำอย่างนี้ น่าจะตายแหละอันตีน่าจะแรงหน่อยนะ
悪夢から覚めることはできない。
อย่าเพิ่งตายนะ โอ้โหตายนะครับ จบกัน นี่ไงถึกเนี่ยทีนี้ โอ้โห ถึกเนี่ยนะครับทีนี้ โอเคครับมาต่อกันนะครับ <laughs> เมื่อกี้ไปรีมานะครับพอดีเอาเผลอทำลูกน้องมันตายนะ ก็เลยต้องรีนะครับ นี้ก็น่าจะต้องเก็บไว้ก่อนนะ โอเค การ์ดตีหมูต้องขึ้นแล้ว อือหือการ์ดตีหมู ทำอย่างนี้แล้วก็ลองยื้อไปอีกเทิร์นนะครับ
悪夢から覚めることはできない。
การ์ดตีหมูสักใบ โอเคนะครับ ได้เลยได้เลยนะครับอย่างนี้ ผมกลัวอันติโกเทอร์ไปผมกลัวมันไม่ตายนะครับเพราะว่ามันได้ ใช้เซตโจมตีมานะก็เลยกลัวไม่ตายนะครับก็เลยต้อง รอการ์ดตีหมูของ ซาริเอลแดงไปนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะจบแล้วนะ โอเค
いい顔してる。
โอ้โหนิดเดียวไม่ตายด้วยชิบหายแล้วนะครับเดี๋ยวลองลองนะครับเผื่อตายนะเลือดเหลือนิดเดียวเองอดทน บึ้มไป โอเคจบนะครับ ก็ถือว่าติยัดสุดท้ายได้นะครับเห็นไหมเมื่อกี้มัน จะเพิ่มความโหดขึ้นมากนะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายนะแต่โชคดีนะครับที่ว่าเลือดมันไม่เยอะนะ
どんくさいね、君。
นี่ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับชั้นที่สามสิบนะ เพื่อนๆที่ไม่เข้าใจตรงไหนหรือ ให้ผ่านยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับทีมนี้ก็ ผ่านนะครับง่ายกว่าทีม ทีมอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมจริงนะทีมนั้นผมก็ลองเล่นแล้วแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับแต่ว่าลองเล่นทีมนี้ก็ผ่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวรอโคโลโบมานะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูนะโอเคครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปละ